ครับผมนายจรินทร์วิสาวันนี้จะมาอธิบาย ตำแหน่งเกียร์ออโต้ต่างๆครับผม ตำแหน่งที่หนึ่ง P ใช้สำหรับ จอดรถแบบไม่ต้องล็อกล้อ ต้องการ ต้องการให้รถเคลื่อน หรือจอดในบริเวณที่ลาดชัน ตำแหน่งที่สอง R ใช้สำหรับเกียร์ถอย ตำแหน่งที่สาม N ใช้สำหรับเกียร์ว่าง ใช้ไว้จอดรถขณะชั่วคราว ตำแหน่งที่สี่ D หรือ สี่ ดี เกียร์เดินหน้า ใช้การขับรถขับขี่ปกติ สอง ดี สอง หรือ สอง ดี เกียร์เดินหน้า ใช้ในการขับรถขึ้น ลงเนินหรือ ค่อนข้างชัน ห้า ตำแหน่ง L เกียร์หนึ่งซึ่งจะใช้ในการขับ ขึ้นลงเนินที่สูงชันมากๆ ครับผมนายชริวิสาก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ